Say hi สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาค่ะ มีไฟแล้วรายได้ <laughs> ถึงเวลากินข้าว ถึงเวลากินข้าวค่ะพี่น้อง กินข้าวกันเด้อ มามามากินข้าวพี่น้องปองไปวันนี้กับข้าวเลิศเลอ perfect เลิศไม่รู้จะเลิศอะไรขนาดนี้ เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้เราได้สินค้ามาใหม่เป็นสินค้าของตั๊กแตนชลดา เปิดตัวพร้อมกับกินข้าวไปด้วยเลย เปิดตัวพร้อมกับกินข้าวไปด้วยเลยค่ะ เป็นน้ำพริกตาแดงแมงดาและน้ำพริกตาแดงดั้งเดิมนะจ๊ะ เปิดตัวพร้อมกับกินข้าวไปเลย เพราะว่าวันนี้อาหารอันโอชะของเรามาอยู่ตรงหน้าแล้ว ตรงหน้าไม่มีใครกลับเลย เฮ้ยกลับเองก็ได้ เล่นเองตบเอง อันนี้คืออะไรคะทาราดานเอกเอกเอกไก่ต้มน้ำปลาจ้ะ วันนี้เรามีไก่ต้มน้ำปลาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ นี่พี่นางเหมียวทำไว้ให้ แล้วก็มีน้ำพริกผัด น้ำพริกผัดหมูสับ แล้วก็มีผักนานาชนิดที่อยู่ด้านหน้านี้ และที่ขาดไม่ได้เลย ดิฉันมีน้ำพริกตาแดง เป็นตาแดงแมงดาแล้วก็น้ำพริกตาแดงดั้งเดิมนะฮะต้องบอกเลยว่าอร่อยมากวันนี้นะ ใครที่เป็นเพื่อน เป็นแฟนเพลง เป็น เอ่อ พี่น้องญาติมิตร ญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายที่รู้จักกันใน Facebook นะฮะ มาซื้อเอาฤกษ์เอาชัยให้แตนหน่อย สักคนละขวดสองขวดคนละเก้าขวดก็ยิ่งดีเลยนะฮะ จะกราบงามๆเลยนะคะ ซื้อเอาฤกษ์เอาชัยให้หน่อยวันนี้เปิดตัวเป็นวันแรกสำหรับน้ำพริกตาแดงแมงดาและน้ำพริกตาแดงดั้งเดิมนะฮะ มา เราจะมากินข้าวกัน กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้ะถึงได้สะได้สวย อาจจะกินข้าวหรือจะร้องเพลง กินข้าว มาเถอะ ตักข้าวมาแล้ว ดิฉันจะกินกับน้ำพริกตาแดงแมงดากระปุกสีเขียว ข้างหลังก็จะควันๆหน่อยได้กลิ่นอายของความเป็นบ้านนอกที่จุดไฟไล่ยุง นะฮะ จุดไฟไล่ยุง นี่ กินแมงดา หอมจุงเบย อะไรอะ
นั่งนี่นะ
อะไรอะ
ฟัน บอกให้มานั่งนี่
<laughs> สวัสดีค่ะ น้ำพริกตาแดงอร่อยมากคุณพี่ขนาดสองร้อยสี่สิบกรัม มีตาแดงแมงดาและก็ตาแดงดั้งเดิม สองร้อยสี่สิบกรัม สองร้อยสี่สิบกรัมไม่รวมน้ำหนักกระปุกนะ ถ้ารวมน้ำหนักกระปุกจะอยู่ที่สี่ร้อยกรัมนะคะ กระปุกใหญ่ ได้เยอะ เนื้อแน่นปัก นะ เลิศที่สุดคือไม่รู้จะเลิศยังไง แม่ เลิศมากแม่ ต้องบอกเลยสั่งซื้อเลย ตาแดงแมงดาของตั๊กแตนยี่ห้อตั๊กแตนไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะจ๊ะบอกเลยว่าไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะจ๊ะพี่จ๋านะ โอ้ยหอมมากเนี่ยดูเนื้อดิ ดูเนื้อน้ำพริกดิ ดูเนื้อน้ำพริกดิ คือแบบดีมากแม่เนื้อน้ำพริกคือดีมากแม่คือดีแบบสุดๆเลยอะ เนื้อน้ำพริกคือดีอะ
ขอช้อนกลาง
นะแล้วบอกว่า แล้วบอกเลยว่ามันจัดจ้านมากนะ นี่ให้ดูเนื้อน้ำพริก มันจัดจ้านมากทุกคน เนื้อนี่จะเข้มข้นเหนียวหนึบเลยแหละคือแบบอือหือ นะคะ นี่ จิ้มให้ดูเลย นะฮะจิ้มให้ดูเลย นี่ อืม อืมอร่อยมาก ทุกคน แล้วคนอย่างตั๊กแตนชลดานะบอกเลยไม่ดีไม่ขายไม่อร่อยไม่ขาย อร่อยเท่านั้นถึงจะขาย อืม ดีมากแม่อือหือ เอาคลุกข้าวสวยร้อนๆแบบนี้ อือหือ ตักอีกแม่คือช้อนเดียวไม่ไหว ไม่ไหวค่ะ มันต้องกินอีก ตักเยอะๆเลย แตกแล้วค่ะล่าสุดแตกแล้วค่ะ น้ำลายแตกแล้วค่ะ อือหือเนี่ยคลุกข้าวแบบนี้ทุกคน คลุกข้าวแบบนี้ไปเลยนะ คือถ้าใครที่ไม่กินปลาร้าสับนะเนี่ยซื้อตาแดงมีตาแดงใส่แมงดาด้วยแล้วก็ไม่ใส่ด้วยเลือกได้จะเอาแบบใส่หรือไม่ใส่ แต่ในส่วนตัวแตนกินใส่แมงดาแตนว่ามันหอมดี อือหือ หอมมาก อืม อร่อยเวอร์ อือหือ อร่อยมากทุกคนมามากินเถอะอืมอร่อยมากทุกคนเลิศมาก อือหือ ตาแดงมาแล้วนะพี่นางสั่งเอาเลิกให้แตนเก้ากระปุกนะคะขอบคุณพี่นางด้วยนะคะ
เอาฤกษ์เอาชัย
มาแล้วเมื่อกี้น้องส้มให้ต้มโอหิ้วหิ้วมาแล้ว สุดยอดซื้อเก้ากระปุกซื้อนะ <laughs> ไม่ได้ขอฟรี ซื้อเอาเลิกให้แตนเอาเลิกเอาชัยขอบคุณ ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนพี่น้องของเพื่อนทุกคนนะคะที่ซื้อเอาเลิกเอาชัยให้นะคะถือว่าวันนี้เปิดตัวน้ำพริกวันแรกแล้วอย่างแตนแตนบอกเลยว่า ไม่อร่อยแตนไม่ขายอ่ะคนอย่างแตนนะต้องดีเท่านั้นถึงจะขายนะคะ เนี่ย อือหือ อืม ตาแดงหวานไหมครับมันก็จะมีความหวานแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวานมาก คือน้ำพริกตาแดงเป็นธรรมชาติของมันสูตรมันเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ได้หวานมากเพราะว่ารสชาติจัดจ้านมาก จัดจ้านจริงๆ กินแล้วจะร้องโอ้ อือหือ อือหือ อร่อย มีสองสูตร ให้ดูเนื้อทุกคน อือหือ ควักไปแล้ว เนี่ยคลุกกับข้าวแบบเนี้ย อือหือ อืม ซีลฝาอย่างดีเห็นไหมมีพลาสติก อืม ขนาดสองร้อยสี่สิบกรัมไม่รวมน้ำหนักกระปุกนะคะ ไม่รวมน้ำหนักกระปุกนะถ้ารวมน้ำหนักกระปุกอยู่ที่สี่ร้อยกว่ากรัม นะฮะ กระปุกใหญ่ได้เยอะจุเยอะแน่นปักเลยนะเนี้ย มีตาแดงดั้งเดิมกับตาแดงแมงดา อือหือ รสชาติจัดจ้านค่ะ ต้องบอกว่าจัดจ้าน อือหือ แซ่บเลยล่ะ อืม อืม ใครที่บอกว่า ใครที่บอกว่า ฉันไม่กินปลาร้าสับนี่เลยอันนี้ไม่มีปลาร้า อร่อย อือหือ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท กระปุกหกเหลี่ยมใหญ่ๆเลย อือหือ นะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ อร่อยมาก อืม ไม่พอ ไม่พอจริงๆ ต้องคลุกอีก ทุกคนให้ดูเนื้อมันอือหือ ฉ่ำมากฉ่ำโบ๊ะ คลุกข้าวเลยค่ะเนี่ย แม่เอ๋ย อร่อยมาก เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม ถ้ามีน้ำพริกตาแดงกับปลาร้าสับปองแตนนะโอ้แม่เอ้ย กินดึงหูไม่ออกจากวงอะ แซ่บ ย้ำเลยค่ะว่ารสชาติจัดจ้านมากนะคะจัดจ้านมากจริงๆจัดจ้านมากจัดจ้านในย่านนี้ จัดจ้านในทุกย่าน อือหือ อู้ แมลงลง อืม แซ่บหลาย พี่น้อง อือหือ อืม มีสองแบบ อือหือ อร่อยมากทุกคนลองเปิดใจซื้อไปกินดู หนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่แพง เพราะกระปุกใส่เต็มอัดแน่นเลยค่ะ ใส่เต็ม เห็นไหมเต็มถึงคอขวดนี่เลย แล้วรสชาติแบบดีมากจัดจ้านมาก แล้วมีสองแบบ แมงดากับไม่แมงดาใส่กระปุกหกเหลี่ยมกระปุกใหญ่นะคะ อือหือ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อืม ถ้ามีไข่ต้มด้วยหน่อยจะรสมาก อือหือ อืม สนใจสั่งซื้อได้เลยค่ะ inbox มาได้เลยค่ะ inbox ที่เพจนี้ก็ได้ เพจบองแตนก็ได้หรือเพจน้ำพริกตาแดง ตั๊กแตนน้ำพริกตาแดงได้ สั่งซื้อเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่นุจรี ปักหมุดก่อน สั่งซื้อได้เลย น่ากิน สั่งเลยค่ะ ร้อยแปดสิบบาทได้กระปุกแบบ ใหญ่อะ กระปุกหกเหลี่ยม นะคะ นี่ กระปุกหกเหลี่ยมน้ำพริกได้เต็มกระปุกนี้เห็นไหม รอยน้ำพริกถึงนี่เลยเห็นไหมคะ คือได้อัดแน่นมากเนี่ยดูรอยน้ำพริกได้ถึงนี่เลย นี่ฮะ แน่นๆเลยค่ะ ทุกคน เต็มพิกัดเลยอะ อือหือ หิวเลยวะติ ข้าวหมดไปแล้วหนึ่งจานอะคิดดู ทุกคน ด้วยความที่มันอร่อยมาก อือหือ ด้วยความที่มันอร่อยมาก ไก่ต้มน้ำปลาดิฉันเป็นหมันเลย เดี๋ยวต้องกินไก่ต้มน้ำปลาหน่อย ขอเพิ่มข้าวหน่อย อร่อยจริงๆเพิ่มข้าวหน่อย ขอหน่อย อือหือ ต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มข้าวกันเลยทีเดียวเชียว พี่น้องเอ๋ย ป๊าด ด้วยความที่ว่าแซ่บหลายอ่ะ มันแซ่บแห้งอ่ะพี่น้อง อือหือ สั่งเลยค่ะ แอดไลน์ที่ปักหมุดเลยค่ะ หรือ inbox มาในเพจได้เลยนะคะ หืม ไก่ต้มน้ำปลากระแซบนะพี่กระแซบโอ้ยพี่น้องเอ้ยจักข่อยสิกินนี่ยัง ขอฉีกไก่ต้มน้ำปลาหน่อย ไก่ต้มน้ำปลาค่อยสิเป็นหมันเด้อ พี่นางอุตส่าห์ทำให้ นี่ ยกปีกเลย อืม แซ่บๆ อือหือ อร่อย น้ำพริกอร่อยมากจริงค่ะทุกคน confirm เลยค่ะ ซื้อไปไม่อร่อยให้เตะเลย ถ้าบอกไม่อร่อยคือให้เตะเลย อือหือ อืม ไม่มีเก็บเงินปลายทางค่ะ เป็นแบบโอนอย่างเดียวจ้ะพี่จ๋า อือหือ อร่อย อร่อย น้ำพริกกระแซบ ไก่ต้มน้ำปลากระแซบ อืม อืม ยุงไม่กัดนี่ลูก ไม่สบายเหรอ อืม อือหือ อืมอร่อยมาก ที่สุดอะ น้ำพริก แมลง แมลงจะเยอะหน่อยนะคะกินข้าวนอกบ้าน แมลงเยอะมาก อือหือ น้ำพริกคลุกข้าวไปเลยค่ะ ตาแดงแมงดานะคะรสชาติแบบจัดจ้านมาก เนี่ยคลุกข้าวแบบนี้ไปเลยทุกคน กินกับผักที่เราชอบผักอะไรก็ได้ อือหือ อือหือ สั่งซื้อเลยค่ะ เอฟ ซี ไม่ผิดหวังแน่นอน มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ ตาแดงแมงดากับตาแดงดั้งเดิมนะคะ ใส่แมงดากับไม่ใส่แมงดา อือหือ กินกับสตอก็ได้ อือหือ จัดจ้านมาก แซ่บ แซ่บหลาย ไก่ก็แซ่บ อืม อืม แซ่บแฮง อืม <laughs> พูดดิเป็นใบ้เหรอพูดได้ แต่ละคน บ่ค่อยเต็ม ปิดไว้กินพรุ่งนี้ต่อ อร่อยมากทุกคนข้าวหมดสองจานอ่ะ ข่อยบ่อยากสิพากว่ามันแซ่บซ้ำใดพี่น้อง ข้าวสองจานเด้อ คันข่อยบ่ย่านอ้วนข่อยสิ ฟาดจัก อีกสองกะละมัง อือหือ เอาสั่งซื้อกันมานะคะทุกคน หนึ่งร้อยแปดสิบบาท มีสองสูตรน้ำพริกตาแดงแมงดาและน้ำพริกตาแดงดั้งเดิมนะคะมีสองสูตรนะคะกระปุกละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทพี่น้องใส่กระปุกหกเหลี่ยมขนาดหกเหลี่ยม แบบหกเหลี่ยม กระปุกใหญ่พอสมควรเลยนะคะแล้วก็อัดแน่นมากนี่ใส่ถึงคอขวดเลยค่ะอัดแน่นมากนะคะทุกคน ที่สุดของที่สุดของความอร่อยหอมแมงดามาก นะคะไม่อร่อยให้เตะเลยจัดจ้านรสชาติจัดจ้านนะคะ อ่ะใครสนใจลองสั่งมาเลยจ้าเดี๋ยวไปไลฟ์ใหม่นะคะสวัสดีค่ะ